วันนี้แซ่บนุ่นที่แบบชนเข้ามากิน เนื้อย่างครับพี่น้อง กินกับพี่โจโจ้รูปหล่อครับ คนเว้าหวานเว้าเพราะ
เออ
คนนิสัยดีคน
ไม่เส้น
my friend พะนะว่า คิดหยังกะใส่คิดบ่ออกให้ถามโจโจ้ออกหมดเว้าได้หมด
เออ
อืม
ดีทุกอย่างเก่งหลาย
เออ
เฮาบ่รู้เฮาต้องถามคนบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เอามากินเนื้อย่างนำกันครับมื้อนี้
มาค่ะพักหนึ่งถาดอันนี้ฝีมือหลังกินเด้อ
เริ่มเลยพี่น้องมาเนี่ยครับ
สบายสบายแน่
อืม
หมูแล้วนะครับกระทะกำลังฮ้อนครับพี่น้อง
ขอรีบโอนเจ้าแท้ เอามักน้ำจิ้มแบบใด
เอามาแซ่บกันครับ เริ่มย่างแล้วพี่น้องมาเนี่ย กินกับผักห่อกับผักครับ อันนี้ย่างแล้วปุ๊บห่อใส่ผักสลัดครับ
อืม
จิ้มน้ำพริกจิ้ม
กระเทียมพร้อม
แจ่วนี่พี่น้อง
5843
จิ้มแจ่วนี่ น้ำจิ้มหวานก็มีครับเนี่ยแล้วแต่ผู้มักครับ นี่พี่โจโจ้สุดหล่อมากินน้ำเด้พี่โจโจ้สุดหล่อ คนรูปหล่อ คนเว้าเก่งอัธยาศัยดีพูดก็เพราะ
37
ปากก็หวานเว้าดีเบิดทุกอย่างเบิ่งครับชีวิตโจโจ้ครับ
73 เอ้าลงนี่ YouTube เลยบ่
ทั
<laughs>
ครับ
กทายฮัลโหลนะ
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
เออคือรูปหล่อครับแฟน
แฟนเพจ
เออ
เพจ นี่ครับหัวหน้าคือมืดแท้หัวหน้า
ข้างบน
โอ้หัวหน้ามืดจังน้อยครับพี่น้อง
อืม
แผนกล้างผัก
มาครับกินน้ำกัน
ชิวๆเดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวทานเดี๋ยวก่อน
นี่ครับย่างกินไปเรื่อยๆพี่น้อง
จ้า
หมูด้วยล่ะ
เอา
น้ำมันเดือดไปนะครับ ย่างแซ่บเลย หัวหน้าผมอย่างเนี้ยในหัวหน้าผม
อืม อืม กับมันเค็มนี่ที่ยังไงเขาเค็ม
เอา
มันเค็มดินั่น
เข้มมาพี่
อืม
ซิมึงดูใส่น้ำใส่อันบักนาวตัว
เอา
หนาวแต่
ยัง เอาบักนาวใส่ก็ได้เอา
บักนาวอยู่ใส่นี่
อืม
โซดาใส่ก็ได้
นั่นเด้บักนาวเปียกใส่อีเท่าสมๆว่าซั่นน่ะเปียกบักนาว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลองมึง
พี่น้อง
เออบักนาวใส่หลายๆป่าไปคือดินเหมือนตำใส่
เออเป็นไงพี่เป็นไง ส้มเปรี้ยวหวานเข้ม ปรุงเอาเลยครับอันนี้มันโอเคบ่
โอเค โอเค
แซ่บนัวสีมากพี่น้องมาย่าง นี่เป็นน้อง ผู้ใดมีหอดผักผู้ใด เบิ่งแล้วสิกิน ผู้ใด ผักยังผัก
สลัด
พักไอ้
ที่ยังกรอบพี่
นี่อย่าง
สะระแหน่
ใบสะระแหน่
สะระแหน่ สะระแหน่
สะระแหน่
แซ่บๆมากครับพี่น้อง ผู้ย่างกับย่างผู้พักกับพักไป
หนูอีการขนของ
โอ้ เลยบ่เอา
เลยว่า
เอา
ข้างถุงของ ว่าแล้วก็ยกย้ายด้วยความชำนาญครับ
อืม
<laughs> พี่โจโจ้มากินน้ำครับ
เขาไม่ให้ไทยเราเด้อ
ฮะ
ไม่ให้ไทย
เขาไปไทยเราเลย
เด้อ
ครับ
อ่ะ
อันนี้มันเป็น น้ำหมักตูมหวานสิเหรอน้ำเลยพี่
นะ
บ่ได้
ต้องเตียง
โอ้แซ่บแซ
เดี๋ยว่ไปใต้นั่น
บแซ่บมือที่แบบสอนมือ
ใต้หมอเขา
กินกับผักบ่ได้ ห่อเอาใส่กระเทียมไหมพี่
อืม
ผักแพ้ว
ห่อ
อืม สุดยอด
สุดยอดครับกินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆ หัวหน้าเป็นในหัวหน้าโคตรสวย
แซ่บค่ะ กินบ่หมด
อยากกินครับบุญนี่แซ่บๆ ว่าแล้วก็ยกแก้วด้วยความชำนาญพี่น้อง
น้ำมะตูมค่ะ มันมีน้ำจิ้มอันนี้ดีกว่าค่ะ
เออ
อืม
แซ่บ
อืม
กินไปเรื่อยพี่น้องคนน่ะผักบงใช่ป่ะเนี่ย กินยังไม่จะมีผักมันก็แซ่บ
อื้อหือ
เป็นไงหัวหน้า
จ้ะ
ขนาดสวยๆเมืองหน้าขนาดสวย
อืม
อย่างนี้ครับ
ไฟมันคือบ่หวันเนี่ย
อ๋อ มือด่านมึงด้วยเมื่อกี้
บักตัวมันน่ะ
น้ำมันเนี่ยโอ้ยังดีเลยน้ำมันเนี่ย
คือน้ำมันหมูมาได้เหมือน
น้ำมันหมูแมน ไปแต่พัดไปแต่ยังพี่โจน้ำมันหมู
คือแบบ
น้ำมันหมูเป็นถุงน่ะนะ
นี่เด้
ที่ขวดเดนูซื้อมานั่น
ขวด
โหเนี่ย
ยาย
15 บาทเนาะ
เข้าซับ
จักบาท
15 บาท
โอเค
เราต้องดูแลสุขภาพกิน
อ๋อ มันดีกว่าน้ำมันพืชบ่
ดีกว่าครับมันจะสลายตัวมันเองได้
อืม
มาพี่น้องแซ่บแซ่บครับ กินไปก็แซ่บไปพี่น้อง
อย่างน้อเนี่ย ของลุงสามเดินเบาๆหน่อยค่ะ
กินไปก็ทุเรกัน
อืม